ผมตั้งใจแล้วครับ มา2 combo ครับทุกคน โอ้โห ข้างบนได้ด้วยครับ3 combo ครับทุกคน 4 combo ครับทุกคน โอ้โห
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
ก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับตอนนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้ว วันที่ 8 แล้วนะครับ กับตอนนี้เวลา 16 นะครับ 31 นะครับ เพิ่งจะมีเวลานะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้เล่นจริงๆผมไม่ได้เล่นเลยนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ก็ติดภารกิจหลายๆอย่างนะครับ วันนี้กลับมาแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็น่าจะว่างไป เรื่อยๆนะครับ ก็จะพยายาม นะทำคลิปมาลงช่องนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับ ลองประเดิมเลยนะครับ จะเรียกว่าเป็น อะไรอ่ะ เป็นรอบแรกของปีเลยแล้วก็ว่าได้นะครับสำหรับรอบนี้นะ ก็ ผมจะวัดเลยครับ อย่างนี้เลยนะฮะ ทดสอบเลยครับว่าดวงเราเป็นยังไงนะครับ ก็เอาใจช่วยผมด้วยแล้วกันนะครับ 3 2 1 ไป โอ้โห โอ้ยสวยครับทุกคน โอ้โห3 combo ด้วยครับทุกคน ถือว่าโอเคเลยครับ ถือว่าดวงดีครับ ปีนี้ถือว่าดวงดี ผมกดอีกสักครั้งดีไหม แล้วพอเลยนะฮะ ไม่ได้นะกำไรน้อยไปนะ กดผิดนะ ผมกดไป ลองดูครับ ไหนๆก็ไหนๆ วันนี้ผมตั้งใจแล้วครับ มา2 combo ครับทุกคน โอ้โห ข้างบนได้ด้วยครับ3 combo ครับทุกคน 4 combo ครับทุกคน โอ้โห free spin ครับ free spin ครับ 16 33 ครับทุกคน เกมแรกของปีนะครับ สวย มา โอ้โห มีต่อทุกคน โอ้โห โอ้ย เกือบสวยครับ มีสุดท้าย ว้าวครับ จบ เฮ้ย stop ไม่ทันนะฮะ 3 เฮ้ย 2 combo ครับ โอ้โห 250 นะ ครั้งนึงแล้วกันนะ ยังได้อยู่ครับทุกคน โอ้โห สวย 3 คอมโบครับทุกคน มี4นึกว่าจะมี4นะครับ โอ้โห 2,050 บาทครับทุกคน คือสวยเลยนะครับอย่างนี้ ผมขออนุญาตตัดเศษเลยแล้วกันนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะผมจะพยายาม ทำคลิปมาลงเรื่อยๆนะครับโอ้โหยังมาอยู่ครับ ก็ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เพื่อนๆมีเกมอื่นไหมแนะนำนะฮะแนะนำมานะครับผมก็จะลองไปเล่นดูนะครับมีอะไรแนะนำมีทริคอะไรแนะนำก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับช่วงที่ไม่ได้ลงคลิปผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาดูนะก็เพื่อนๆเล่นกันเป็นยังไงบ้างนะฮะมี เกลือไหมนะครับแตกดีหรือเปล่านะครับหรือว่ามีทริคมีสูตรอะไรมาแนะนำก็เชิญนะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับก็วันนี้ขออนุญาต ลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมตัดเศษอันนี้ก่อนนะฮะ ปึ๊บโอ้โหยังมาเรื่อยๆนะครับทุกคน โอ้โหยัง2 คอมโบฮะ โอ้โห3 คอมโบครับ มันยังมาเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าผมพอแล้วนะครับแค่นี้ ผมตัดออกนะ ยังมาอยู่3 2อีกแล้วทุกคน อย่าบอกสิงโตมานะ นี่ผมตัดไปเรื่อยๆนะครับทุกคน โอ้โหยังมาอยู่ โอ้โห ถือว่ามาถือว่าดีเลยนะครับอย่างนี้15นะครับไปฮะตัดให้หมด มาต่อก็ไปต่อครับ โอ้โหยังมาอยู่ครับ <laughs> 20ไม่ได้เลยมันต้องก็ต้อง15นะครับ โอเคครับเลขสวยๆนะครับผมตั้งใจว่าจะเอาจบสวยๆอย่างนี้แล้วนะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงคลิปนะครับก็หวังว่าทุกคนนะครับยังจะ ชมอยู่นะฮะก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้นะฮะ ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีทุกท่านครับผม ลืมบอกนะครับมี ช่องของเรา มีกลุ่มนะครับมีเพจนะฮะผมทำ ไว้แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไป กดติดตามกันด้วยนะครับก็ รอบนี้ไปแล้วฮะบายครับผม